สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนสำหรับวันนี้พบกับคุณครูอุ๊ค่ะ
คุณครูก้อยค่ะ
ค่ะเด็กๆคะสัปดาห์นี้เราเจอกันในหน่วยของเล่นของใช้กันนะคะ แล้ววันนี้คุณครูอุ๊กับคุณครูก้อยก็มีคำคล้องจองและเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาฟังเพลงและมีท่าประกอบมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆค่ะบทเพลงที่ครูก้อยกับคุณครูได้นำมาให้เด็กได้ฝึกร้องนั่นก็คือเล่นแล้วเก็บค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
1 2 3
เล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ย
อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3
เล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ย ค่ะ เด็กๆคะทีนี้เด็กๆมารู้คำคล้องจองนะคะของเล่นเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ของเล่นของหนู มีอยู่ตามมุม เราไม่กองสุม จัดมุมให้ดี เรามีบล็อกไม้ รถไฟตุ๊กตา หุ่นสัตว์นานา น่ารักจริงเอ่ย อีกรอบนะคะ ของเล่นของหนู มีอยู่ตามมุม เราไม่กองสุม จัดมุมให้ดี เรามีบล็อกไม้ รถไฟตุ๊กตา หุ่นสัตว์นานา น่ารักจริงเอ่ย เด็กๆคะคำคล้องจองของเล่นก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆคนไหนจำได้ไหมคะว่าของเล่นที่อยู่ในคำคล้องจองมีอะไรบ้าง เด็กๆทุกคนจำได้ใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะ บล็อกไม้ รถไฟ อะไรอีกนะคะ ตุ๊กตา และหุ่นสัตว์ของเล่นมีทั้งหมด 4 อย่างใช่ไหมคะ เด็กๆรู้คำคล้องจองของของเล่นแล้ว มารู้จักคำคล้องจองของใช้กับคุณครูอูได้เลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆคะต่อไปเด็กๆมาฟังคำคล้องจองของใช้กับคุณครูอุ๊กันนะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะ หนูมีของใช้ จัดไว้ส่วนตัว ไม่ปะปนทั่ว หนูกลัวเชื้อโรค แก้วน้ำแปรงหวี หนูมีที่แขวน ผ้าห่มและที่นอน ปลอกหมอนสะอาดจัง อีกหนึ่งรอบนะคะ หนูมีของใช้ จัดไว้ส่วนตัว ไม่ปะปนทั่ว หนูกลัวเชื้อโรค แก้วน้ำแปรงหวี หนูมีที่แขวน ผ้าห่มและที่นอน ปลอกหมอนสะอาดจัง ค่ะ เด็กๆคะคำคล้องจองที่จบไปแล้วนั้นเป็นคำคล้องจองของใช้นะคะ และเด็กๆจำได้ไหมคะ ของใช้ที่คุณครูพูดถึงนั้นมีอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ แก้วน้ำ แปรง มีอะไรอีกคะ หวี ผ้าห่ม ที่นอน อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ปลอกหมอนค่ะ เด็กๆคะคำคล้องจองของใช้ มีทั้งหมดกี่อย่างนะคะ ของใช้มีทั้งหมด 6 อย่าง เยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคนได้ฝึกอ่าน ฝึกพูดคำคล้องจองไปแล้ว อย่าลืม ฝึกร้องเพลง ฝึกคำคล้องจอง และอัดคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆก็ได้ฝึกอ่านคำคล้องจองของเล่นของใช้ และก็ฝึกร้องเพลงไปแล้ว อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ และเด็กๆทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารจากช่องทางของเราด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูอุ๊และคุณครูก้อย ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย